ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ ถามตอบปัญหาธรรมในเรื่อง ทำอย่างไรไม่ให้จิตไปนรก เมตตาต่อปัญหาธรรมโดย หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ ถาม เวลาตายทำอย่างไรไม่ให้จิตไปนรก หลวงตา สวดจักรพรรดิทุกวัน ปิดอบาย หลวงพ่อท่านรับประกัน ผู้ถาม ทำไมหลวงปู่ถึงสอนลูกศิษย์ให้ไปแต่พรหม หลวงตาตอบ เพราะเป็นพรหมนี่จะเกิดก็ง่าย จะสร้างบารมีก็ง่าย หรือจะพ้นทุกข์ก็อีกนิดเดียว ผู้ถาม คนป่วยหนักทำอย่างไรให้สวดได้ หลวงตา ยากนะ เพราะธาตุเขาบีบอยู่ ความเจ็บปวดมันมาก จิตจะเบลอเบลอ มีวิธีเดียวคือให้เห็นภาพหลวงปู่บ่อยๆ เพราะเห็นแล้วมันตกใจไง ความเจ็บป่วยจะทุเลาลง ผู้ถาม แรกๆสวดเห็นหลวงปู่แจ่มชัด เวลาสัพเพก็เห็นแสงสว่าง ตอนนี้กลับเห็นหลวงปู่แจ่มชัด แต่ไม่เห็นแสงสว่าง เห็นที่เราสัพเพเฉยๆ เป็นเพราะอะไร หลวงตา ถูกแล้วล่ะ ทำไปนานๆเข้าไม่เห็นหลวงปู่ แต่จะเห็นปลายทาง คือวิญญาณที่เราจะสัพเพให้เลย พอเริ่มนึกถึงหลวงปู่ จะไม่เห็นหลวงปู่ แต่เห็นปลายเลย ชำนาญเข้าก็จะเกิดเปลี่ยนแปลง ทำไปเรื่อยๆ อย่าสงสัย การอธิษฐานพระที่ทำ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ เทพ พรหมทั้งหมด กำลังของผู้ที่กำลังสร้างบารมีทั้งหมด มารวมกัน กำลังถึงจะเยอะ ถ้าคนเขานำไปกราบไหว้ แล้วเกิดปิตินี่ ลองคิดสิ จะมีบุญขนาดไหน เพราะฉะนั้นถึงต้องดูดีๆ เวลาทำพระต้องให้ดูแล้วเกิดศรัทธา หลวงพ่อท่านสอนให้สร้างเอง ห้อยเอง ตอนหลังก็จานเองเลย เพราะคนสร้างคือหลวงปู่ เราเป็นต้นเหตุของการกระทำ ใครก็ทำได้ นี่ทุกคนนี่ทำได้หมดเลย ให้อธิษฐานมาทั้งหมด เทพ พรหมทุกชั้น เพราะพระนี่เกี่ยวข้องกับเทวดา ต้องมีเทวดารักษา กำลังของผู้ที่กำลังสร้างบารมีและอาจจะเพิ่มของเราเข้าไปด้วยแต่หลักๆเป็นของหลวงปู่ท่านหลวงตาอธิษฐานแป๊บเดียวก็ได้แล้วไม่ยากให้นึกถึงรูปลักษณ์เช่นพระขันก็นึกถึงพระขันของเทวดาที่มีพระขันพอนึกพลังก็มาแล้วแล้วกำหนดผ่านลงไปในพระขันที่เราจาร ผู้ถาม ทำสมาธิเวลาไหนดีที่สุด หลวงตาตอบ นักปฏิบัติจะนอนไวสวดมนต์เสร็จแล้ว สองถึงสาม ทุ่มนอนเลยแต่ตื่นเช้านะตื่นตีสามตีสี่ขึ้นมาก็ปฏิบัติเลยเพราะเวลานี้เป็นเวลาที่ธาตุขันธ์มันพักจิตก็เหมือนกันมันพักผ่อนอยู่จะทำให้กรรมฐานได้ดี ผู้ถามสงสัยว่าแค่สวดมนต์ทำไมถึงมีประโยชน์ได้มากขนาดนั้น ท่านหลวงปู่ท่านบอกว่ากรรมฐานที่เองทำมันไม่ใช่ธรรมดาหรอกเองสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกบางคนนึกไม่ออกว่าเอ๊ะสวดมนต์มันมีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นเหรอมากนะไม่ใช่น้อยๆท่านบอกกายกรรมวจีกรรมปิดสนิทแล้วไม่มีตอนที่สวดมนต์ชั่วโมงนั้นไม่มีมีมโนกรรมเท่านั้นเองการนึกเท่านั้นเองแต่กิเลสตัณหาหายไปไม่มีแล้วบุญที่เองทำในอดีตน่ะชาติที่แล้วนู่นเองเคยทำมาจากทานที่ทำมานี้พวกที่สร้างถนนหนทางสร้างวัดสร้างพระสร้างสาธารณประโยชน์ซึ่งยังมีคนใช้อยู่อย่างพระยังมีคนกราบไหว้อยู่ลมหายใจเองก็เป็นบุญแล้วนะจากสิ่งที่เองทำแล้วเองทำมากเท่าไหร่หายใจเข้ามากก็ได้มากเท่านั้น ดังนั้นสวดมนต์ไปแล้วบุญในอดีตเข้าช่วงนั้นนะลมหายใจเข้าไหนจะศีลไหนจะบทที่เองสวดกรรมฐานที่เองทำตอนนั้นล่ะมากมายมหาศาลเลย ที่เราฝึกทุกวันนี้บางคนว่าทำไม มันไม่ไปไหนมาไหนเลยอารมณ์ไงบางคนตั้งแต่เด็กเลยชอบช่วยเหลือคนชอบให้ทานไปไหนก็ทานรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะบุญมันเข้าทุกลมหายใจเข้าออกเลยท่านว่าถ้าอารมณ์ดีนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็ตัดเลยค่าตัดตอนบุญไม่เข้ามันก็บันทึกในสิ่งที่เองเป็นตอนนั้นอารมณ์ไม่ดีตอนนั้นก็บันทึกเข้าไป แล้วเองเสียดายไหมท่านก็บอกเองลองนึกสินั่งนึกว่าบุญมันเข้ามาได้ยังไงสมัยฝึกกับท่านท่านให้ดูนะว่าเอ๊ะบุญมาจากไหนท่านรู้อย่างท่านที่สร้างบุญสร้างบารมีมาในอดีตท่านทำยังไงอย่างข้าก็นั่งอยู่นี้เองลองดูสิว่าบุญมาจากไหน มันก็มาจากโลก โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ ที่ท่านทำไว้ในอดีตนั่นน่ะ ซึ่งยังอยู่ ถ้าไม่ยังอยู่ก็หมดไปแล้ว บุญไม่มีแล้ว ก็ต้องทำบุญใหม่ เหมือนชีวิตเรานี้ เรากินบุญเก่า หรือมาทำใหม่ ในอนาคตเองก็ไม่มีอะไรแล้ว เหมือนเองไม่ฝึกไว้ เวียนว่ายตายเกิด เองก็ไม่รู้ว่าตายจะไปไหน เองควบคุมธาตุไม่ได้ เองจะไปไหนล่ะ ท่านว่าพุทธศาสตร์มันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก ท่านบอก ท่านให้ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ โลกมันติดไม่ได้หรอก ยากดีมีจนอะไรก็ติดไม่ได้ ขอให้พิจารณาเรื่องบุญบาปเท่านั้นล่ะ หลักใหญ่เลย ชีวิตจะมีค่าก็ตอนไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเท่านั้น สิ่งที่หาไว้ในโลกจะมากมายสักเพียงไร ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายที่เราคิดว่าตัวกูของกูก็ต้องถูกเขาเอาไปเผาไฟ กลายเป็นเถ้ากระดูก ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา ไม่มีค่าอะไร ในตอนที่ได้ฟังโอวาทของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ที่บอกว่าที่แกทำทำไปน่ะ มันสูญเปล่า ชีวิตจะมีค่าก็ตอนไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเท่านั้น ตอนนั้นก็ยังนึกแย้งท่านในใจว่ามันสูญเปล่าที่ไหนกัน เราทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆ เราก็ได้ผลงาน ได้เงินได้ทอง มาเลี้ยงชีวิตตัวเรา แถมยังเอาไปสงเคราะห์ญาติได้อีกด้วย จากประสบการณ์ชีวิตของแต่ละท่าน หากนึกทบทวนและพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น ว่าที่ทำทำไป ไม่ว่าจะดูซับซ้อน วิจิตรเพียงใด มันก็แค่หามาหากิน เลี้ยงอัตภาพร่างกายเท่านั้น อย่างมากก็เพิ่มความภาคภูมิใจในผลงาน พอหมดลมแล้วก็หมดกัน เอาติดตัวไปไม่ได้ ไม่เหมือนอย่างบุญกุศล หรือทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเป็นงานพัฒนายกระดับจิตใจ มันกินลึกและเอาติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ สมบัติทางโลกโลกจะมากมาย และวิจิตรปราณีตขนาดไหน มันก็เป็นแค่สมบัติน้ำแข็งอยู่ดี เพราะขณะที่เรากำมันไว้นั้น มันจะยังคงละลายไปละลายไป อย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน เราจึงกำสมบัติน้ำแข็งนี้ได้เพียงระยะเวลาไม่นานเลย หลวงปู่เคยเล่าเชิงอุปมาว่า เด็กทารกทั่วไป เกิดมาก็กำมือมา บ่งบอกว่าการเกิดมาพร้อมกับความยึดมั่นถือมั่น ไม่เหมือนเด็กที่เกิดมาเป็นพระอรหันต์ที่แบมือมาเกิด จึงเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาว่านอกจากสมบัติต่างๆจะเป็นดุจดังสมบัติน้ำแข็งที่ไม่จีรังแล้วคุณค่าของมันจะมีก็ตอนเรามีลมหายใจเท่านั้นบางคนสะสมวัตถุมีค่ามีราคาจนเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์น้อยๆแต่พอเมื่อเจ้าของตามสมบัติหมดลมหายใจ คุณค่าก็หมดไป บางครั้งคนในครอบครัวที่ยังอยู่ก็ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อของสมบัติเหล่านั้นดูสิเมื่อตอนมีชีวิตขวนขวายหามันแทบแย่อิ่มใจสุขใจกับมันแต่พอหมดลมคุณค่าของสมบัตินั้นต่อตัวเรามันก็หมดสิ้นไป สมบัติที่สั่งสมไว้เอาไปชื่นชมต่อไม่ได้สักอย่างอย่าว่าแต่สมบัติที่เคยเป็นสมบัติของเรานั้นเลยแม้แต่น้ำที่เขาเอามารดศพเราก็ยังกำเอาไว้ไม่ได้เลย อาหารที่สุดแสนปราณีตก็ได้แค่อิ่มบ้านที่เป็นดุจคฤหาสน์ก็แค่ที่พักอาศัยหลับนอนไปคืนคืนหนึ่งมนุษย์สร้างสมมุติที่ซับซ้อนหลอกตัวเองเสียจนหลงลืมความจริงพื้นฐานซึ่งเป็นความเรียบง่ายของชีวิต สมบัติน้ำแข็งคือข้อที่ควรคิดคำหนึ่งเพื่อเตือนจิตเตือนใจของตนไว้เสมอๆเพื่อตระหนักว่ากิจกรรมชีวิตอันใดที่เราควรทุ่มเท กิจกรรมชีวิตอันใดที่ทำเพียงแค่พอเป็นเครื่องอาศัยและควรวางใจอยู่เสมอๆว่าสมบัติที่มีไม่ว่าคนไม่ว่าสิ่งของล้วนไม่ใช่ของเราจริงๆหรอกเป็นแค่สมบัติโลกที่เรายืมเขามาชั่วคราวและก็ต้องส่งคืนให้โลกไป ในวันหมดลมเท่านั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ